สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นะครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 67 บาท 20 สตางค์นะครับวันนี้ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานที่ 20 สตางค์นั่นเองครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาวันนี้ก็คือ 63 บาท 98 สตางค์ต่อกิโลกรัมครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 33 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ 68 บาท 42 สตางค์ต่อกิโลกรัมครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 59 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ราคาที่ 48 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ดีขึ้นแล้วปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 50 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ราคาที่ 24 บาท 50 สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 39 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ 27 บาทต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 40 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนวันนี้ราคาที่ 29 บาท 30 สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 30 สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้ราคา 31 บาท 60 สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 38 สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูตารางการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศนะครับว่าจะมีราคาช่วงไหนราคาเท่าไหร่มีปรับขึ้นหรือลงอย่างไรก็ไปรับชมพร้อมๆกันครับ